สวัสดีค่ะ พุชชา แปดแปด Property นะคะ วันนี้พามาชมบ้านนะคะ ก็อันนี้ปัญญานะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถ แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆ อีกนิดหน่อยนะคะ พามาดูค่ะ อันนี้นะคะเป็นประตูหน้าบ้านค่ะ ก็เหล็กข้างบนก็จะเป็นสองเส้นหนาหนาพอสมควรนะคะ แล้วก็แข็งแรงมาก ดูล้อข้างล่างนะคะ อันนี้ เพิ่มให้เป็นขนาด สาม นิ้วนะคะ ตามแบบก็แค่นิ้วครึ่งเอง สอง นิ้วนะคะ เราเพิ่มให้ สาม นิ้วใหญ่มาก แข็งแรงมากนะคะ ก็เพื่อความ รองรับน้ำหนักเหล็กที่ มีน้ำหนักพอสมควรได้นะคะ เพราะเหล็กเนี่ยทั้งหนาทั้งแข็งแรงมากเลยค่ะ ตรงตรงเหล็กข้างบนที่ชี้อะค่ะ นอกจากเราจอดเหล็กแล้วเรายังใส่ซิลิโคนให้ด้วยนะคะ กันน้ำกันกันน้ำกันสนิมให้ด้วยนะคะ แล้วก็จอดเหล็กแล้วก็เจียให้เรียบ แล้วก็ทาสีกันสนิมด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูในบ้านกันนะคะ ก็ อันนี้บันไดบ้านนะคะ ก็บันไดบ้านเราก็เลือกสีให้ให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ก็ นี่จมูกนะคะ เป็นจมูกของจมูกบันไดนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามของตัวบ้านด้วยนะคะ ก็ ด้านข้างเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยที่ชี้เมื่อกี้เดี๋ยวจะใส่ไอ ใส่กระเบื้องให้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้ทุกบันไดจะเต็มเต็มกระเบื้องเต็มบันไดพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวเพิ่มให้นะคะ ในส่วนของนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ให้ดูดีนะคะ ตอนนี้ก็ยังเก็บรายละเอียด อ่า ยังยังไม่เสร็จดียังไม่เสร็จดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อยู่มาบเอื้องนะคะ อยู่เอื้องงามวิว ประตูสี่มทส หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเองค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด